ทุกคนค่ะ
จะกินอะไรอีก
ไม่ให้ก่อนนอนกินแล้วทุกคน เมื่อกี้นี่กินอัน โอ้อันนี้อร่อยมากทุกคน
ค่ะ
ก่อนนอนได้นี่ แล้วก็อันย่างอันตีนไก่ อืม สภาพกินเสร็จแล้วทุกคน เมื่อกี้เธอกินดีท็อกไปหรอ
กินแล้วค่ะ
โอ้โหวงศธรกินก่อนเราเลยทุกคนดู แต่ว่าก่อนนอนก็ต้องกินเพราะว่า คือแบบว่าแพ้วน่ะเป็นคนที่ ตอนนี้ไม่ได้อ้วนนะ ไม่ได้อ้วน กางเกงไซส์ เอส นะเนี่ยแต่ว่าแบบหลวมอะ ดู
หลวมจริง อย่าดึงมากอย่าดึงมากอย่าดึงมาก
ดู ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม
ของแท้ ไปกินเยอะด้วยนะ
อืมใช่ ไซส์ เอส แต่ว่าหลวมเพราะว่าเรา เข้าสี clean ตลอดนะคะ clean ร่างกายก็คือเหมือนเราได้แบบทำความสะอาดร่างกายเราได้ล้างลำไส้ล้างสารล้างสารพิษไขมันอะไรต่างๆในร่างกายนะคะด้วยตัวนี้เลยค่ะพราว ชามิงนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นสูตรที่ ถือว่าเป็นการลดน้ำหนักด้วยวิธีธรรมชาติ
ใช่
โดยที่ไม่ต้องพึ่งแบบยาลดความอ้วนนะคะ
เอานี่ก่อน
ตัวนี้ นี่เลยค่ะ อึ๊บ ทานก่อนนอนนะคะ ผสมกับน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็น อ่าซึ่งไม่ใช่น้ำอุ่นนะคะ จะชงก็ได้หรือว่าจะผสม กับน้ำและเขย่าแบบนี้เลยนะคะ รสชาติ ทานง่าย เขย่าเสร็จคือรีบดื่มเลยนะคะไม่ต้องทิ้งไว้นานรีบดื่มให้หมดเลยแล้วก็ดื่มน้ำตามด้วย อันนี้เป็นสูตรของแพรวพราวนะคะ กินก่อนนอนทุกมื้อแนะนำว่าถ้าผู้ใดที่แบบว่าต้องการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนแนะนำว่า หนึ่งเดือนทานต่อเนื่องเลย หนึ่งเดือนทานต่อเนื่องตอนนี้เรามีโปรสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็ก สองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กกินได้ยี่สิบห้าวัน เอาเซตนี้ไปก่อนก็ได้หรือว่าใครที่ไม่ ไม่เคยทานอยากลองว่ามันดีจริงหรือเปล่าเอากล่องเล็กไปทดลองกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาท กล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาทกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาทคลิปนี้ส่งฟรีให้เลยแล้วก็ใครที่เป็นสายที่น้ำหนักเยอะอยากตั้งใจลดจริงๆแนะนำว่าสองกล่องใหญ่แถมหนึ่งกล่องเล็กนะคะเป็นชุดโปรโมชั่น สำหรับคนที่ ถ่ายยาก ริดสีดวง กรดไหลย้อน ตัวนี้อยากให้ลองและอยากแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับ ดีท็อกซ์แพรวพราวใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้ใครที่มีปัญหาอ่าแต่ไม่มั่นใจอยากลองเอาไปลองหนึ่งกล่องก่อนหนึ่งกล่องเล็กเอาไปลองก่อนนะคะถ้าดีค่อยกลับมาซื้อ อยากให้ลองก่อนนะคะทุกคนพิมพ์สนใจได้เลยอ่าใครที่ทานอยู่ก็ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะคะใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ